มาครับ สวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้แนวทางบุกเบื้องต้นครับผม ชั้น สอง Office Exhibition นะครับ ที่ Skyscraper ผมว่าอาร์เซกยินดีต้อนรับทุกท่านครับชาว อาร์ เซ ทุกท่าน เรามาลุยกันเลยครับผม ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นนะฮะว่า site นี้เอาจริงๆเนี่ยมันจะมีข้อที่คือ site เนี่ยมาทำที่หลังเนี่ยเหตุผลก็คือว่ามันจะมี มีการ setting ที่มันแปลก ไม่ใช่เรียกว่าแปลกหรอกเรียกว่าแตกต่างกันอยู่แบบถึง สอง แบบกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะจำเป็นจะต้องนั่งทำสรุปอะไรหรือเปล่าเป็นสำคัญไหมแต่ว่า นั่งคิดไปคิดมา คือ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เอามาอธิบายได้ไม่ต้องทำแยกอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นเอาแค่แนวทางบุกเบื้องต้นถูกปะดังนั้นเบื้องต้นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเบื้องต้นจริงๆนะครับทีนี้มันจะมีเรื่องของรูปรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าจุดที่จะต้องระวังเนี่ยที่เป็นรูปแบบเอ่อถ้าเป็น reinforce แบบนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรโฟกัสอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน กับแนวทางบุกแล้วกันโอเคไหม ที่เราต้องรู้คือโครงหลักๆที่จะเกิดขึ้นว่าที่เขาเล่นแน่ๆเนี่ยมันมีโซนไหนบ้าง reinforce line of sight นะครับผม rotation อะไรเงี้ยเออมีตรงไหนบ้างแน่ๆของทวงอะไรเงี้ยเบื้องต้นมีอะไรแน่ๆถูกถูกปะทางไกลนะฮะตรงนี้หนึ่งครับบางทีเขาอาจจะแปะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วจะมีตรงเนี้ยระหว่างอันบางทีมเขาอาจจะเปิดทิ้งไว้ให้เป็น line of sight ซึ่งสามารถใช้ได้เป็น สอง ทาง ซึ่งถ้าเกิดเขาเปิดเนี่ยผมว่ามันเหมาะสำหรับฝั่งบุกมากกว่าฝั่งรับ แต่ว่าถ้าเกิดเขา reinforce ไว้ก็ถือว่าโอเคนะครับเราก็ต้อง แยกเป็นเอกเทศให้ชัดนิดนึงโอเคปะ แล้วก็มันก็จะมีตรงหน้าเจาะนะครับตรงเนี้ยใช้อาจจะใช้แผ่น สอง แผ่นอาจจะปิดไม่ปิดก็ได้ เดี๋ยวข้อแตกต่างค่อยแปะโป้งแล้วอธิบายอีกทีหนึ่งแต่ว่าตรงนี้คือเขาเล่น แล้วเปิดเป็นหลายตีนนะครับผมตรงนี้ หนึ่ง แผ่น ทำเป็น rotation นะครับผม แบบ wall อันนี้แบบลอดนั่งนะครับหนึ่งแผ่นตรงฝั่งทางด้านของ recep นะครับ เอ่อ exhibition ตรงฝั่งทางด้านที่มันเป็นติดกับ terrace นะครับอีกหนึ่งแผ่น เปิด line of sight เอาไว้มองได้ คนที่เข้ามาตรงหน้าต่างตรงประตูแบบนี้เป็นต้นครับผมเจ็ดแผ่น ก็จะครบถ้วนแบบนี้นั่นเองครับผมอ่า แล้วตำแหน่งที่เราเจอบ่อยนะครับผมเราก็จะเห็นนะฮะว่ามันจะไปได้ทั่วแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น top back นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ geisha จังหวะแรกจะเป็นทางฝั่งของกลองยืนศาลเจ้า และที่เหลือเนี่ยมันก็จะยืนบริเวณล่าง house นะครับผมหน้าตรงฝั่งมินิบาร์ตรงออฟฟิศนะครับหรือจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ตรง pantry นะฮะกับทางด้านฝั่งของ deli นะครับก็เป็นไปได้ แล้วก็จะมีทางด้านฝั่งฝั่ง restaurant กะมามาลักไก่รับคนที่เข้าไว้เสร็จปุ๊บแกก็สามารถที่จะวิ่งกลับ back ก็ได้ หรือจะวิ่งกลับมาทางด้านของ recep ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งคร่าวๆสำคัญนะครับผมเพราะว่าตอนช่วงที่เริ่มต้นเกมจริงๆเนี่ย มันก็จะมีคนยืนตำแหน่งแน่ๆอีกหนึ่งที่ก็คือบริเวณฝั่งของเขาเผื่อว่าเขาเล่นเป็นแบบ bandit trick หรือจะเป็นอะไร trick อะไรก็แล้วแต่มายืนประจำการนะครับผมก็เขาตรงนี้ก็สามารถที่จะมาสวิงตรงฝั่งมังกร แล้วก็เคาะตรงรูเจาะตรงนี้ได้ในเบื้องต้น แล้วก็รอรับคนที่เข้ามาจากทางด้านฝั่งของทีได้ในเบื้องต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราเจอบ่อยตอนช่วงต้นเกมก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ากับว่าสรุปง่ายๆ คือว่า อยู่ใน site เหมือนจะน้อยก็จริงใช่ปะแต่ว่าประเด็นคือ สามสิบ วิแรกนี่แหละ จะเป็นโอกาสทองของฝั่งรับที่เขาจะเล่น run out เขาจะเล่นลักไก่จังหวะที่จะขึ้นมาเตรียมตัวเซตเข้าอาคารของฝั่งบุกเนี่ยมันจะเป็นนาทีทองของพวกเขา ตรงเนี้ยพวกคุณต้องระวัง โอเคปะตามตามนั้น มันกลายกลายเป็นว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ยพอมาบุกกันอีกเนี่ย ถ้าเกิดจังหวะแรกคุณพลาด คุณมาดูฮะว่าช่วงกลางเกมกับช่วงท้ายเกมคุณเจออะไรบ้าง การเจาะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นบัณฑิต มิว มิล่า อาซามิ โกโย oh my god ปวดหัวจัด ถ้าเกิดสมมติว่าหลุดดิ้นไปจากนี้ คาอิด อาซามิ ไม่ใช่เอ่ออารุณีนะฮะ เฟนเรีย โซลิส อีล่า ขับขานก็โดนเจอได้นะ เมลูซี่ นะครับ เอ่อ วาคิลี่ สโมก วาเดน สไตรเกอร์ เดนาลี่ โอ้ แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว <laughs> เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะปวดหัวหนักมากๆนะครับผมกับกับการเล่นแบบนี้นะครับผม ทีนี้ประเด็นก็คือว่า พอทั้งหมดทั้งมวลที่เรารู้กันประมาณนี้เนี่ย พอเรามาดูจริงๆเนี่ย เราจะต้องรับมือยังไงบ้าง เอาจริงเนี่ยสาระสำคัญนะฮะ คือถ้าถ้าเกิดคิดเป็นโซนนะ โซนที่อยู่ใกล้ๆ site รอบ site เนี่ย บริเวณฝั่งของ House ฝั่ง Reception ฝั่ง Delivery เนี่ย คุณควรมีข้อมูลกล้องที่สามารถที่จะดูได้หนึ่งหนึ่งจังหวะนะครับ เอ่อ แล้วอาจจะมีกล้องที่อยู่โซนทางด้านฝั่งของ Restaurant หนึ่งจังหวะ มีกล้องที่อยู่บริเวณฝั่งของ Kitchen ไหม กับทางส่วนของบาร์ไหมหนึ่งจังหวะ หรือทางไกลนะครับผม คุณมีกล้องบริเวณฝั่งของ backstair ไล่มาคาราโอเกะฝั่งที geisha จนถึงกลองไหมหนึ่งจังหวะ เพราะถ้าเกิดสมมติคุณรู้ข่าวคราวพวกนี้ในเบื้องต้นนะครับผม ใน site เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องเข้ามาชกอยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าเราสามารถที่จะกดดันและลงมือลงโทษคนที่อยู่ไกล site ได้ ในบริเวณพื้นที่ทั้งหมดที่ไม่ใช่ใน site ช่วงกลางเกมคุณจะไล่ไล่ง่ายขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ แต่ว่าประเด็นคือโอกาสชนะคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการแก้ในเรื่องของตัวโอเปอเรเตอร์เลย ว่าถ้าเกิดสมมติคุณเจอตัวการเจาะ คุณจะต้องเล่นอย่างไร เห็นปะเนี่ยไอเดียการบุกเบื้องต้นคือคุณต้องรู้ทิศทางก่อนนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ แต่โดยโดยรวมแล้วพื้นที่ที่ผมได้แรงเอาในเบื้องต้นเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของตัวเปล่าของฝั่งรับ ของที่มายืนเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก ถ้ามันมีก็จะเป็นจำนวนคนเพิ่มไม่ก็ของที่มันใช้ส่วนตัวของโอเปอเรเตอร์ตัวนั้นที่สามารถเล่นได้ ของเขาเอง ถูกปะคุณก็สามารถที่จะไปเลือกที่จะรวบเร็วก่อนได้เช่นกัน โอเค ดังนั้นจุดโดนที่คุณตั้งนะครับผมก็ให้มันสอดคล้องกับอย่างที่ผมบอกว่าเห็นพื้นที่ที่อยู่ในส่วนของนอก site เนี่ยให้ได้นะครับผมเพื่อที่จะดูว่าคุณจะลงโทษตัวที่หลุดมาไกลพื้นที่ได้ยังไงบ้าง อ่า เพื่อที่จะกำหนด play ต่อไปช่วงกลางเกมคุมเกมต่อได้จนช่วงท้ายเกม เพื่อที่จะมีโอกาสชนะมากเพิ่มมากขึ้นครับ อืม ถ้าบอกว่าแนวทางการบุกตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีสอง way นะครับผมก็คือจะมี way ที่เราเ, เล่นตีทางฝั่งไกลก่อนนะครับผมเข้ามาหา site อันนี้จะค่อนข้างคลาสสิกนะครับเพราะว่าเอาจริงคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะต้องตีตรงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเนี่ยมีแน่นะครับผมว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนผมคิดว่า way ที่สบายใจกว่าแล้วแบบว่าเป็นสไตล์ของแบบเด็กบ้านเราคนบ้านเราเล่นเนี่ยคือมีพื้นที่ในการไหลเข้าไป challenge จังหวะหนึ่งหนึ่งโดยที่ไม่มีของมาเกี่ยวข้องเยอะเนี่ยการบุกทางด้านฝั่งของ geisha กับกับทางด้านของ back stair เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเห็นผลเห็นภาพชัด ถ้าเกิดสมมติผมแค่โยงเส้นง่ายๆนะทุกคนน่าจะเข้าใจแหละกรณีเข้าด้านหลังก็อาจจะเข้าตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหมถ้าคุณมีข้อมูลเบื้องต้นใช่ไหมนะครับผมคุณก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยพื้นที่เปิดตรงเนี้ยของไม่มีขวางแน่นอนใช่ไหม หรือถ้าเกิดคุณเข้ามาตรงนี้อาจจะมีของเข้าหนึ่งจังหวะ แต่ว่าประกอบจังหวะกับเพื่อนที่สามารถเดินขึ้นมาได้ มาช่วย support ได้ไหม คุณกดดันเจาะตรงนี้ไล่มา ระวังกันคน run out ฝั่งนี้นิดหน่อย คุณว่า work ไหม เห็นไหมพื้นที่ตรงเนี้ยมัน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 ชัดเจนแล้วอะแล้วจังหวะต่อไปคือคุณสามารถที่จะวกต่อได้ไหมนะครับหรือว่าจะขึ้นมาตรงกระไดแล้วมาขึ้นมาตรง support เพื่อนต่อ ได้ไหม เห็นไหม พื้นที่พื้นทางเนี่ยฝั่งรับคือเขาต้องแบบมี reinforce ตรงตรงนี้ปะแล้วมี reinforce มีราวสายตรงนี้ปะถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะยากแต่ถ้าไม่มีอ่ะบุกทางไกลเงี้ย ผมเชื่อว่าตีทางไกลสำหรับมือใหม่จนถึงช่วงกำลังที่จะเป็น high rank เนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ reinforce หรือติด barricade อะไรไว้การเข้าทางด้านฝั่งหลัง geisha เนี่ยมันจะไหลลื่นแล้ว challenge จริงๆที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณแค่ต้องมีของพอในการที่จะทำลายของของฝั่งรับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ละจะเป็นโล่จะเป็นกล้องจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยคุณต้อง challenge ตรงนี้ให้ได้ ตรงเนี้ยนะครับไล่พื้นที่ตรงบริเวณนี้ได้เสร็จปุ๊บ คุณต้องไล่ฝั่งมินิบาร์ให้ออก แล้วก็กดดันฝั่งนี้ได้เห็นปะมันจะสอดคล้องกันพอดี อันเนี้ย challenge ก็อยู่ตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็จะอยู่ที่โอเปอเรเตอร์ของฝั่งคุณจะหยิบมาแล้วว่ามันเป็นอะไรบ้างใช่ไหม เออ จริงๆถามว่าตัวเจาะหนึ่งตัวก็คุ้มนะครับเพราะว่าประเด็นคือตัวเจาะเนี่ยก็คือคุณจะเอามาเจาะบริเวณฝั่ง geisha จังหวะแรกเสร็จใช่ปะ จังหวะต่อไปตัวเจาะเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายกเคสแบบ เข้าใจง่ายเลยนะ เอซ เนี่ยใช้สามอันใช่ปะเท่ากับว่าเราสามารถสามารถใช้สามที่ได้ในกรณีไล่พื้นที่ตรงช่วงกลางเกมจังหวะสองได้แล้วกดเริ่มกดดันได้แล้วนะครับถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมถ้าตรงนี้เขาไม่ได้เล่นมิล่าเนาะ นะครับ อ่ะคุณก็เจาะอันที่สองคือตรงนี้คุณมิล่าเจาะได้ไหมใช่ไหมถ้าเจาะได้เสร็จคุณต้องเลือกเจาะอันสุดท้ายคือบริเวณหน้าออฟฟิศ หรือจะไปเจาะตรงฝั่ง front desk front desk อาจจะดูเวอร์เกินไปเพราะว่ามันเป็นคนละทิศคนละทางอย่างที่ผมบอกก็คือการ rappelling ตอนนี้มันทำได้เร็วมากขึ้นแล้วดูสมเหตุสมผลสุดตอนนี้มันก็คือจะเป็นการอ้อมมาเจาะของ S บริเวณฝั่งนี้ถามว่าวิธีคิดตรงนี้ยากไหมยากเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นช่วงกลางเกมท้ายเกมแล้ว ใช่ปะเออมันต้องพึ่งเพื่อนประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ถ้ามีเวลามากพอเอออันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมก็ใช้เจาะแบบนี้ในการกดดันคู่ต่อสู้ได้ใช่ปะ เอ่อพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่าอีกอันนึงก็คือ มีอีก way นึงก็คือ ทีม มีตัวเจาะอีกหนึ่งตัว ซึ่งผมว่าไม่ค่อยเหมาะหรอก เอาจริงๆก็คือหยิบมาเป็นตัวโล่กับตัวกัน flank มาอย่างละหนึ่ง ผมว่ากำลังสมเหตุสมผล ถูกปะพอมันเป็นสมเหตุสมผลแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เท่ากับว่า จังหวะที่คุณจะมากดดันทางด้านฝั่งของ front desk ต่อนะครับ หรือว่าจะกดดันทางด้านฝั่งของ terrace เพื่อที่จะเข้ามาทางฝั่งออฟฟิศเพื่อจบ โอกาสของฝั่งบุกมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าคุณสามารถตัดตอนฝั่งของฝั่งออฟฟิศไอ้ด้านหน้าได้เลย ที่ต้องระแวงก็คือว่าอาจจะมีตัวรอ deny ที่มันเป็นในส่วนของเซลล์ด้านล่างหรือเปล่า ตรงเนี้ย ข้อสำคัญของตรงเนี้ยเท่ากับว่าจังหวะแรกเลยตอนต้นเกมอ่ะ คุณต้องเร็วพอเว้ย อย่าเข้าช้าเกินไป เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคุณเล่นช้าเกินไป แบบว่าใช้เวลาทั้งหมดจนถึงช่วงกลางเกมจังหวะสองเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือมันใช้รอบไปสองนาทีอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายคุณไม่มีทางทันหรอก เนาะ ช่วงต้นเกมต้องประสานงานกันนิดนึงว่าใช้สามคนสี่คนในการที่จะกดดันกินพื้นที่ครึ่งแบบให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โอเคไหมตัวที่กินแดนได้ไวกัน flank ได้ในตัวโดยที่โดยโดยที่เราไม่ต้องระแวงหลังมากนักซึ่งในเคสเนี้ยมันก็จะเป็นบันไดหลังกับทางด้านบันไดกลางเนาะ เออแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีตัวเจาะตัวหนึ่งอีกสองตัวแล้วแต่นะครับผมเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าพื้นที่พื้นทางและโอกาสเนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ง่ายขึ้นส่วนเรื่องรายละเอียดนิดๆหน่อยๆว่าเออมันจะต้องกดดันอะไรยังไง line up line up ไซเพิ่มเติมอะไรใครคอสยังไงบ้างอันนี้อยู่ที่เรื่องจังหวะในการเล่นส่วนตัวละนะครับผมอันนี้ผมก็ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้โอเค นะครับผมอ๋ออีกอันนึงที่ที่ดูเป็นไปได้เหมือนกันก็คือในกรณีที่ใครเล่นที่มี nade หรือว่ามีเป็น forest เนาะ ไอตัวบัฟไวตรงของบันไดเฮาส์อะถ้าเกิดสมมุติว่าชิงจังหวะมาทำลายจังหวะแรกได้เผื่อไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่คุณสามารถที่จะไหลบริเวณชั้นหนึ่งอะจังหวะสุดท้ายจังหวะสามเนาะนะครับแล้วใช้บริเวณที่มันเป็นของบันไดเฮาส์เนี่ยที่จะขึ้นมา แล้วมารวบตรงฝั่งของ front ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามุมนี้เองเนี่ยมันสามารถที่จะยิงได้ทั้งในส่วนของ front ใช่ป่ะแล้วก็กดดันตรงส่วนของเกราะเออมันมองเห็นเหมือนกันนะเอออันนี้ก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ไอเดียนี้ก็น่าสนใจอ่ะโอเค แนวทางแรกจบไปแนวทางที่สองครับก็จะเป็น จังหวะของ flow ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นทางด้านของฝั่ง Office Office อ่ะถ้าเกิดพูดถึงว่า Office มันคืออะไรมันคือตีตรงตีตรงเนี่ยจุดสำคัญง่ายๆเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคุณเจาะทางด้านฝั่งของ front ให้ได้หนึ่ง หนึ่งที่ คุณลงโทษคนที่ run out บริเวณฝั่งของมินิบาร์ออกมาให้ได้หนึ่งที่แล้วคุณเจาะไล่นะครับผม ตรงนี้ให้ได้ เนี่ยจังหวะแรกคือขอแค่นี้เลยไม่ต้องคิดเยอะ จังหวะในช่วงช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับผมของคุณถ้าเกิดเป็นในในในฐานะตัวไหลหรือว่าตัวที่จะเป็นตัวเดินนะ ถ้าเกิดสมมติคุณช่วยเพื่อนทำลายของได้จังหวะเข้าต่างๆใช่ไหมทำลายของได้นะครับผมซึ่งมันมีเวแหละนะครับที่จะเดินเข้านะ คุณควรทำเผื่อไว้ในช่วงการที่เพื่อนๆตอนนี้เขากำลังเปิดกำแพงให้กับคุณ นี่แหละคือจังหวะ แล้วลงโทษตัวที่ run out หรือว่าพื้นที่ที่เล่น aggressive ใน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 จังหวะที่ผมขอให้ทุกคนเนี่ยขอเล่นแบบนี้ เพราะว่าจังหวะที่สองตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าฝั่งบุกเองเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการ repel ใช่ไหม ต่อสู้ ยืนในส่วนของระเบียงต่อสู้ ยืนกดดันจังหวะหรือ repel ก็ได้กดดัน front นะครับผมแล้วก็คนที่สามารถที่จะยังเลือกพื้นที่เข้าแรกได้ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าทางด้านศาลเจ้า ใช่ไหมหรืออ้อมไกลมาเลย หรืออาจจะวกเข้ามาทางด้านฝั่งของ terrace อีกหนึ่งที่ เนี่ยประกอบจังหวะ แบบเนี้ยแค่นี้ก็คือ work แล้ว ที่เหลือเนี่ยก็คือผสมผสานกับกล้อง ที่เราเซตไว้บริเวณชั้นหนึ่งดูว่ามีใครที่รอ flank บริเวณชั้นล่างหรือเปล่าด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจังหวะพอเข้ามาแล้วเนี่ยจุดที่ฝั่งรับเขาจะชอบยืนกันจริงๆเนี่ยขออนุญาตเป็นแรงเงาเนาะก็คือมินิบาร์เนาะที่แรก ที่ที่สองเนี่ยมันจะเป็นบริเวณฝั่ง front นะครับผม แล้วก็จะมีนิดหน่อยบริเวณฝั่งหลังมังกรนะครับช่วงช่วงกลางๆท้ายๆเกมเนี่ยแล้วเขาก็จะเกาะบริเวณเอ่อถ้าเกิดยืนได้นะยืนเกาะบริเวณทางด้านฝั่งของหลังโต๊ะออฟฟิศ แล้วก็สวิงไปสวิงมานี่คือพื้นที่สี่จุดยอดฮิตเป็นพื้นที่สุดท้ายที่คุณจะต้องระวังละ เออเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่เดียวกันแล้วกันตีไว้อย่างงี้ เนาะที่เขาจะยืนสู้กับคุณเงี้ย เนี่ยนี่คือการตีออฟฟิศ เข้าว่าตัวกันตัวเจาะเนี่ยคุณหยิบมาสองตัวก็ได้ ตัว support ช่วยเจาะหนึ่งตัวคือไปละสาม แล้วที่เหลืออีกสองตัวเนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะทำลายของหรือว่าจะมาล้วงรับจังหวะยังไงบ้างจังหวะที่ challenge ใส่ฝั่งรับที่ยืนให้ลำบากทำลายของฝั่งรับได้ด้วยอีกหนึ่งจังหวะ น่ะน่าสนใจถูกปะเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าจังหวะที่เราทำลายของเนี่ยหรือว่าเริ่มเริ่มเริ่มเจาะกำแพงเนี่ย มันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ฝั่งรับก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่สามารถที่จะเบรกเราได้เหมือนกันดังนั้นเราก็รอลงโทษจังหวะนี้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงโทษได้ดีเนี่ยฝั่งรับก็จะเหลือแค่สี่คนสามคนอะไรก็ว่าไป เออแล้วพอสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเขาไปเล่นรับลึกจริงๆเนี่ยด้วยความที่เราเปิดพื้นที่พื้นทางเข้าเยอะยังไงฝั่งรับก็จะยืนยากจังหวะที่เราเดินจี้เนี่ยยังไงก็คือเป็นโอกาสของเราที่จะได้ส่งของแล้วก็กดดัน เอ่อในพื้นที่ที่เขายืนเนี่ยแทบที่จะลำบากยิงก่อนได้สบายๆนั่นเองโอเค นี่แหละก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งครับผมก็เรียบง่ายดีแต่ว่าต้องพึ่งในเรื่องโอเปอเรเตอร์ค่อนข้างที่จะหนักข้อพอสมควรครับอ่ะพูดถึงโอเปอเรเตอร์นะฮะที่เราสามารถหยิบมาเล่นได้นะครับผมก็ แน่นอนถ้าตัวเจาะสะดุ้งมึมห้ำนะครับผมแต่ก็แต่ก็ ตัวเจาะเนี่ยก็โดนแบนด้วยเหมือนกันเท่ากับว่าตัวที่มี Hard Breach Charge เนี่ยคือถือว่า work หมดนะครับผมก็ ก็สามารถที่จะหยิบมาเล่นได้เนาะโอเคปะเนี่ยตัวที่ผมติ๊กๆไว้เนี่ยก็คือจะมีในส่วน Hard Breach Charge เอามาเล่นได้นะคาปิเตาเนี่ยก็หยิบมี Hard Breach Charge นี่ก็มี Hard Breach Charge นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือตัวกัน flank ในกรณีตีไกลนะก็อาจจะได้ได้ใช้นะครับผมจังหวะที่เดินไล่เดินจี้เดินชนเดินกินแดนนะครับบริส แบ็กเบียดมี เนตคุ้ม แทชเชอร์จังหวะช่วยเจาะคุ้มนะฮะ คลิปสองคลิปก่อนก็แทชเชอร์เราก็เห็นแล้วว่าสามารถที่จะสแกนเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมเข้าเกมไปอีกแล้วก็จะทำให้เห็นว่าแทชเชอร์เนี่ยสแกนสิบเมตรเนี่ยที่มันยิง อี เอ็ม พี ได้เนี่ย มันดีขนาดไหนนะ <laughs> เวอร์จัด ฟอเรสทวิตครับคุ้มนะครับเพราะว่าไม่เออหรือบลาวานะครับผมถ้าเกิดเจอบัญชีโซนิกเนาะนะครับก็ทำลายทิ้งได้นะครับ เอ่อโทไล่โดเคบิกับทางด้านฝั่งของไลออนอ่ะอันนี้ช่วยได้มากฟินก้านะครับมี nade เนาะ แล้วก็ตัวของสไตรเกอร์ก็สามารถที่จะเลือก gadget รองได้สองอันแม้ว่าจะไม่มี gadget หลักแต่เลือก gadget หลักได้สองอันก็แฟลชคู่กับ nade ไหม nade คู่กับ Heartbeat Charge ไหม หรือจะเป็น smoke คู่ nade ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูการผสมผสานกันไปว่าจะทำอย่างไรกันบ้างโอเคปะหรือจะคลาสสิกเลยจะเป็น nade คู่กับ Claymore น่าสนใจนะ nade คู่ Claymore นะอันนี้ก็น่าสนใจโอเค ไปเราเข้ามาดูในเรื่องของเนื้อหาในเกมกันดีกว่านะครับผมว่า Thatcher เนี่ย เออมันมีดีอย่างไรนะครับผมนะจังหวะที่ต้องใช้เอ่อ player แล้วก็เลือก map จ้า map อยู่ไหนจ้า map อยู่ไหนจ้า นี่ไงโอเค แล้วก็ start เย่ ตื้อดึง ตื้อดึง ตื้อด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 ึงตื้อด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 ึงดื้อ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 ดึง เอาละ ระวังการ spawn peek ให้ดีทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ ก็จะมาบอกในเรื่อง ของตำแหน่ง
You must locate and defuse a bomb.
ที่คุณจะ ต้องระวังการโดน run out spawn peek นั่นคือขึ้นมาตรงนี้เลยครับขึ้นมาเสร็จปุ๊บคุณต้องระวังเรื่องของ spawn peek คือตรงวันนี้ นะ หลบมาโอเค หลบมาอ่ะแล้วไม่มี นะครับผม อันนี้นานๆทีเจอระวัง แล้วก็หน้าต่างนี้ ระวัง run out นะครับผมแล้วก็อันนี้ระวังเอา run อีกทีนึง ยิง ระวัง ระวังอ่ะโอเค นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติมามุมนี้สิ่งที่คุณจะเจอบ่อยๆนะครับผมอันนี้ต้องฝึกวิ่ง สิ่งที่คุณเจอบ่อยๆนะครับผมก็คือตรงเนี้ยเขาดัก spawn peek ได้ประตูเนี้ย spawn peek ได้ ถ้าคุณ rappel ขึ้นมานะตรงนั้น run out ได้ตรงนี้เขาลักไก่ยิงคุณได้ทุกที่แม่งน่ากลัวไปหมดอะตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างใครที่ rappel ฝั่งเนี้ยต้องระวังฝั่งนู้นนะครับผมตรงเนี้ยหน้าต่างเนี้ยนะครับผมเห็นปะ ตรงเนี้ยต้องระวังเออตรงเนี้ยต้องระวังเออ <laughs> เนี่ยจุด run out นะฮะที่คุณอันนั้นได้ทีนี้ที่ผมจะมาคุยกับทุกคนอันนี้มีเอ่อ claymore ใช่ไหมผมดักอันนี้ก่อนเลย อ่ะโอเค ที่เราทำได้ตอนนี้คุณก็จะเห็นว่าระยะสิบเมตรเนาะทุกคน ตรงนี้กี่เมตรแปดเมตรถ้าว่าคุณยิงตรง อี เอ็ม พี เนี้ยได้แบบปลอดภัยเลย ถ้าเกิดตรงนี้มันมี Mute Jammer ใช่ไหมปกติจะมี Mute Jammer ผมอะชอบวาง Mute Jammer ผมบอกขายให้ นะเนี่ยก็มีมาถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้มี Banshee Sonic จังหวะที่จะเข้าคุณก็ อี เอ็ม พี ได้เห็นปะคือมุมนี้ทั้งหมดเนี่ย ฝั่งของแทชเชอร์เนี่ยคือซัดหมดอะนะครับผมแล้วถ้าเกิดสมมติมาตรงนี้แล้วตรงนี้บันไดเฮาส์ดูดิ เอ่อ มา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 เดี๋ยวลองพิงตรงด้านหน้าดิว่าจังหวะเพื่อนเพื่อนจะขึ้นด้านหน้าเนี่ย สมมติว่ามีของเนี่ยมันเป็นมืดเงี้ย เก้าเมตรแปดเมตรระยะถึงนะเว้ยยิง อี เอ็ม พี ได้นะเว้ย ใช่ปะ แล้วถ้าเกิดเป็นบริเวณนี้ถ้าเกิดสมมติจะเข้ามาตรงนี้ เก้าเมตรโอ้ยคือถึงโอ้ my god <gasps> สุดยอดเออแล้วถ้าเกิดสมมติตรงนี้มีของหลังโต๊ะ <gasps> แปดเมตร เก้าเมตรพ่อ ถ้าเจอโกงจัดอ่ะ นี่ครับ แล้วถ้าเรา repel อ่ะ สมมติว่า repel แบบ repel แบบไม่รู้เลยอ่ะแบบกะชัวร์เราลงมาอย่างนี้แล้วเราวิ่งนี้ วิ่งได้เห็นปะวิ่งได้เสร็จ ตรงนี้กี่เมตรวะเก้าเมตรเนี่ยมีของ เออแล้วตรงนี้หลังโต๊ะตรงนี้มีของตรงนี้จะเป็นประตู เราเช็คประตูดิ เป็นประตูอ่ะเป็นเอาเป็นตรงนี้เลยอ่ะสมมติว่าเป็นตรงนี้ เจ็ดเมตร holy shit เจ็ดเมตร bro เออแล้วมีของอะไรตรงนี้ตรงนี้ห้าเมตรห้าหกเมตร โย่แล้วเนี่ย โอ้สิบสามเมตรอันนี้ไกลหน่อยกลางอาคารโอ้โหคุณคิดดูครับเนี่ยแทชเชอร์ แล้วเฮียแกเนี่ยนะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีสิบ มีหกนัดอะในการที่จะใช้อะ ของ อี เอ็ม พี ครับในการที่จะปั่นป่วนเพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปแล้ว ดี เอ็ม อาร์ ก็บีมบีม โอ้ my god เหลือเชื่อขนจะลุกว่ะโอเคนะฮะก็ขายกันแบบนี้เลย <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะฮะก็ครบถ้วนกระบวนความหมดแล้วนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าเบื้องต้นจริงเนี่ยเพราะว่ารายละเอียดหน้างานจริงเนี่ยมันอยู่ที่คุณต้องฝึก challenge นะฮะว่าคุณจะเจอไหมแต่ว่าแนวทางในการที่จะเล่นเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเกิดทีมไหนเขาเล่น aggressive ดุกันไปก็ถือซะว่าเป็นลาภลอยถ้าคุณเอาเขาลงเนี่ยเดี๋ยวพื้นที่ต่างๆ แทบทุก site ของด่าน Sky เลยนะมันจะมีโอกาสให้คุณได้มานั่งเคลียร์แน่นอนตั้งมั่นไว้นะครับโอเคปะเออจังหวะได้ ก็เตรียมของมาดีพอเดี๋ยวโมเมนตัมมันเทมาให้คุณ เล่นสบายๆนั่นเองโอเค โอเคปะด่านไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างที่จะทำให้เสียเวลาเยอะ เอออันนี้คือคอนเซปต์ของ Skyscraper ในฐานะเกมบุกครับผมถ้าเกิดคุมตรงนี้เข้าใจทุกอย่างก็จะเข้าทางเรานั่นเองโอเคบ๊ายบายนะครับผมยังไงขอบคุณท่านมากครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสายต่อไปนะเดี๋ยวอาจจะมีถามอยู่ใน เอ่อคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถที่จะไปโหวตกันได้นะครับว่าอยากจะให้เป็นด่านไหนเป็นพิเศษนั่นเองโอเคยังไงขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามที่สนับสนุนด้วยครับผมบ๊ายบายขอให้เป็นวันที่ดีโอ้ yeah.